สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทยเรื่อง รสสวาท บริษัทผู้สร้างโดย ภราดรภาพยนตร์ เสนอภาพยนตร์ไทยมาตรฐานสากลในระบบซุปเปอร์พานาวิชั่น ภาพยนตร์ที่ทำให้ปริมประภาพรได้รับรางวัลสิงโตทะเลจากงานมหกรรมภาพยนตร์เอเชียครั้งที่ สิบเก้า ท่านจะลืมหายใจตั้งแต่วินาทีแรก จากความลึกลับ แต่หวานด้วยรสสวาท จากฉากหวาดเสียวที่ชวนขวัญผวา ตื่นเต้น และเฮฮาจนหุบปากไม่ลง กับภาพยนตร์เรื่องรสสวาทหรือ Killer in the Dark ซึ่งนำแสดงโดยไพโรจน์ใจสิงห์ ซีซาน ปริมประภาพร วาสนาชรากร ธงชัย ดาวน้อยดวงใหญ่ เฉินเฟินหลง ฝันเหย่ เจียนหยวน สันไกว หยางซื่อ และภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับการแสดงโดยชาญธงมาน คนไทยที่ไปดังในฮ่องกง และทั่วเอเชีย ผู้นำภาพยนตร์ไทยเข้าสู่ตลาดโลกอย่างแท้จริงกำกับการแสดง ร่วมด้วยพี่ชายน้อยรอด ผู้กำกับที่กำลังรุ่งของวงการภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์เรื่องนี้เคยออกฉายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก และภาพยนตร์เรื่องนี้อำนวยการสร้างโดยหนุ่มชาวศิลปากร ประยุทธ์ ปรักกมกุล ภาพยนตร์เรื่องนี้มีการนำออกฉายไปยังต่างประเทศ ทั่วโลกประมาณ เจ็ดสิบสี่ ประเทศสำหรับสปอตโฆษณาภาพยนตร์เรื่องนี้มาจากแผ่นเสียงขนาดเล็ก เจ็ด นิ้วสำหรับสปอตเรื่องนี้จะเป็นเช่นไร เรามาลองรับฟังรับชมกันได้ณบัดนี้ครับ
มาดูหนังดังกันดีกว่า หนังดังลั่นไปทั่วฟ้าเอเชีย
อุ้ยรถ รถสวัสดสวัสดเชอชาน
รสสวาทฉายแล้วที่แมคเคนนา
ในเวลาเดียวกัน โรงหนังที่สิงคโปร์ มะนิลา นิวยอร์ก ซานฟรานซิสโก อิสตันบูล และไคโร ก็กำลังฉายพร้อมกัน ฮ่องกงได้ฉายไปแล้ว สิบเจ็ด โรงพร้อมกัน
สร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่หนังไทย
ขายทั่วโลกกว่า เจ็ดสิบสี่ ประเทศ
รสสวาท
หนังไทยที่ได้รับรางวัลสิงโตทะเลจากงานมหกรรมเอเชียครั้งที่ สิบเก้า เชิญมาพิสูจน์
รสสวาท แหวกแนวแตกต่างจากหนังไทยทั่วไปอย่างไร
เชิญมาพิสูจน์
รถสวาทสร้างได้เหนือระดับมาตรฐานโลกเสียอีก
หนังไทยในระบบพานาวิชั่นเรื่องแรกของเอเชีย หนังไทยที่พลิกประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย
รถสวาท
ฉายวันละห้ารอบที่แมคเคนนา
รถสวาทพิสูจน์ว่าหนังไทยเราไม่แพ้ใคร
หนังไทยเราไม่แพ้ใคร
รถ รถสวัสดสวัสดเอ้ย
มาดูหนังดังกันดีกว่า หนังดังลั่นไปทั่วฟ้าเอเชีย
อุ้ย รถ รถสวัสดสวัสดเชอชาน
รถสวาทฉายแล้วที่แมคเคนนา
ในเวลาเดียวกัน โรงหนังที่สิงคโปร์ มะนิลา นิวยอร์ก ซานฟรานซิสโก อิสตันบูล และไคโร ก็กำลังฉายพร้อมกัน ฮ่องกงได้ฉายไปแล้ว สิบเจ็ด โรงพร้อมกัน
สร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่หนังไทย
ขายทั่วโลกกว่า เจ็ดสิบสี่ ประเทศ
รถสวาท
หนังไทยที่ได้รับรางวัลสิงโตทะเลจากงานมหกรรมเอเชียครั้งที่ สิบเก้า เชิญมาพิสูจน์
รถสวาทแหวกแนวแตกต่างจากหนังไทยทั่วไปอย่างไร
เชิญมาพิสูจน์
รถสวาทสร้างได้เหนือระดับมาตรฐานโลกเสียอีก
หนังไทยในระบบพานาวิชั่นเรื่องแรกของเอเชีย หนังไทยที่พลิกประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย
รถสวาท
ฉายวันละห้ารอบที่แมคเคนนา
รถสวาทพิสูจน์ว่าหนังไทยเราไม่แพ้ใคร
หนังไทยเราไม่แพ้ใคร
รถ รถสวัสดสวัสดเอ้ย
และนี่คือสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องรถสวาท ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เตือนเวลามีคลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านชม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ